แล้วก็ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยจะได้ส่งผลในทุกๆเรื่องและเป็นส่งผลดีกับคุณด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์เบญจาค่ะ
การทำนายนี้นะครับเป็นการทำนายภาพรวมนะครับ เดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมิถุนนะครับ หากท่านที่ต้องการจะทราบดวงของตัวเองนะครับ แบบเจาะลึกนะครับ สามารถติดต่อแอดมินของเรานะครับ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีมิถุน ดาวพฤหัสบดีเดินหน้า
อืม ครับ
สู่ภารกิจใหญ่
โอเค สู่ภารกิจใหญ่นะฮะ ชาวราศีมิถุนนะครับ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับผม หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วนะครับ ลัคนาท่านสถิตในราศีมิถุน ท่านก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ
ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าสู่ภารกิจใหญ่นะคะ การงานของชาวราศีมิถุนก็ชัดเจนตามแคปชั่นของเราเลยคือ
อืม อือฮึ
ชาวราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์ได้โครงการใหญ่หรือว่าภารกิจสำคัญ แอนก็จะแบ่งเป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะ ในลักษณะคนที่ทำงานอยู่ในองค์กร เป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเรานะคะ จะบอกว่าชาวราศีมิถุนที่ทำงานอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีงานสำคัญมาให้คุณทำซึ่งเป็นงานโครงการใหญ่ แล้วก็เป็นงานที่ในลักษณะเหมือนว่าเป็นงานที่ดูภาพรวมขององค์กรนะคะ ถ้าคุณทำงานงานนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีประโยชน์กับคุณ เพราะว่าคุณจะเข้าใจลักษณะภาพรวมขององค์กรมากขึ้น เข้าใจในส่วนงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับองค์กรคุณมากขึ้น และเป็นผลดีกับคุณด้วยนะคะ
อืม
ส่วนสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็เช่นเดียวกัน คือคุณจะได้รับภารกิจสำคัญหรือว่าโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ได้รับงานใหญ่มาอยู่ในมือ แต่ว่างานนี้เป็นงานที่ท้าทาย เป็นงานที่ในลักษณะที่ชาวราศีมิถุนจะต้องใช้แผนงานหรือมีการอธิบายขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน มีการพูดคุย มีการประชุมกัน มีการวางแผนที่มันชัดเจนนะคะ ทำไมแอนถึงให้วางแผน ทำไมแอนถึงให้ประชุมและมีการพูดคุยกันก่อน เพราะว่าในลักษณะงานที่คุณจะได้เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความขัดแย้ง หรือแผนตัวนี้แหละจะไปลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทีมงานของคุณที่คุณรับผิดชอบอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ท้าทายพอสมควร ถ้าเป็นงานที่ท้าทายก็แนะนำแหละ มีอะไรคือต้องประชุมกันก่อน ต้องคุยกันก่อนหรือคนทำงานฟรีแลนซ์อย่างน้อยคุณต้องไปคุยรับ
อืม
รับ request ของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อืม
โอเค มีจังหวะมีโอกาสนะครับ มีช่องทางที่ใหญ่เข้ามา แต่ว่า
อืม
มันต้องผ่านการเจรจาการตกผลึกหรือการแก้ปัญหาก่อน อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีมิถุนนะครับ บอกได้เลย เงินเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ อาจจะสวนทางกันเรื่องของการงานนิดหน่อย มันอาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละอย่างที่เราทำเนี่ยมันเกิดค่าใช้จ่ายมันทำให้สิ่งที่ที่ได้มาอาจจะต้องไปวางแผนไปบริหารในการใช้จ่ายใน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 เรื่องของ
อืม
งานในแต่ละช่องทางแต่ละหน้าที่นะครับเพราะว่าอย่างที่น้องแอนบอกนะฮะเดือนพฤศจิกาเนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ยไม่ได้ทำงานหน้าเดียวแน่นอน
อื
ต้องได้หลายอย่าง
ม
แล้วใหญ่ๆนะใหญ่ๆเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการลงทุนการใช้จ่ายมันก็เยอะตามไปด้วยนะครับอาจจะถึงขั้นต้องดึงเงินอนาคตหรืออาจจะมีเหตุในเรื่องของการใช้เครดิตหรือการกู้หนี้ยืมสินเอามาเพื่อในการลงทุนนะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยไม่ได้ใหญ่แต่มันมันกระหย่อมกระหย่อมกระหย่อมเท่านั้นเองจ่ายนู่นนิดจ่ายนี่หน่อยเบี้ยใบ้รายทางนะครับเป็นค่าใช้จ่ายหมด
อืม
แต่รายได้ของชาวมิถุนเนี่ยจะมาจากทางด้านไหนบ้างหนึ่ง สิ่งที่เราทำไปสิ่งที่เราเหนื่อยไปสิ่งที่เรานู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่อย่างที่น้องแอนบอก
อืม
มันจะเกิดผลประโยชน์ขึ้นมาในภายหลังซึ่งบางท่านเร็วไม่เกินกลางเดือนหรือตั้งแต่ต้นเดือนอาจจะจะเริ่มเริ่มเริ่มเอ่อย้อนกลับมาแล้วในเรื่องของรายได้บางท่านอาจจะกลางเดือนบางท่านถ้าใหญ่มากหน่อยอาจจะเป็นเริ่มได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปนะครับคราวนี้ หนึ่งเลยมาจากเรื่องไหนบ้างหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่อย่างที่บอกสอง ความเฮงความมูต่างๆชาวราศีมิถุนเป็นหนึ่งในราศีที่
ล่ะ
มูแล้วได้มูแล้วเฮงลองดูครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะจะ
อืม
ได้เงินนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
อืม
งานที่เกี่ยวกับความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ความขลังพระบูชาพระเครื่องอะไรเงี้ยเครื่องเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆนะครับ
อืม
ก็มีเกณฑ์ที่จะเฮงที่จะปังได้หมด เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนการเงิน ดี
การเงินดีแล้วก็เฮงด้วย
ใช้เวลานิดหน่อยอืม ครับ
ถ้าใครที่จะไปไหว้ขอพรตอนปลายปี
อืม
เพราะปลายปีถ้าสำหรับคนทำงานอย่างแอนนี่มันมีโบนัสจะออกนะพี่หมื่น
อืมนะฮะ
ก็เนาะเพื่อความสบายใจมีกระชุ่มกระชวยใจหน่อยก็ไปไหว้ขอพรในเดือนนี้แหละเดือนพฤศจิกายนนี้แหละถึงจะดีอย่างที่พี่หมื่นว่า
อืม ก็ก็คือไปขอพรให้โบนัส ให้ได้โบนัสเยอะๆ
อืม แน่นๆ
พี่แนะนำนะ หาของกำนันให้เจ้านายดีกว่า
<laughs>
โอเค
ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่า
ไปต่อที่เรื่องของความรักของชาวราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายน
อ่า ครับ
ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีสำหรับคนที่โสดนะคะ บอกเลยว่า ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือความเป็นคนที่เหมือนอ่ะถ้าตามสัญลักษณ์ของราศีเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงในคนคนเดียวกัน แต่อันนี้ชาวราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนมีเกณฑ์ที่เหมือนผีเข้าผีออกในคนคนเดียวกันจะงอแงงองแงงี่เง่าในเดือนนี้เป็นพิเศษ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนโสด คนจะเข้ามาเขาก็ไม่อยากได้คนงอแงงี่เง่าอยู่แล้วอะ
ดีนะมันเป็นคนโสดนะ
<laughs> และถ้าคุณ ต้องการที่จะมีคู่หรือคุณน่ะมีคนที่คุณถูกอกถูกใจมีคนที่คุยอยู่แล้วอ่ะเป็นคนโสดที่มีคนคุยกุ๊กกิ๊กกันอยู่แล้วแต่เดือนนี้คุณงี่เง่าเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นคู่รักของคุณไปเด้อจ้า
อืม
ไม่อยู่กับคุณเด้อจ้าเพราะฉะนั้นมีสติประคองอารมณ์ตัวเองให้ดีให้กลายเป็นแบบว่าผีเข้าตอนกลางวันฟังธรรมะแล้วตอนกลางคืนเป็นนางแมวอย่างนี้ดีกว่าไหม
อืม อืมเอา
เอาไหม
ๆ ตามนั้นไปนะฮะ
อืม
อา
ไปต่อที่คนมีคู่อันนี้อาจารย์จมื่นก็จะเข้าใจอย่างชัดเจนเพราะว่าเป็นชาวราศีมิถุนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ
อะฮะ อะฮะ
สำหรับชาวราศีมิถุนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วค่ะในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วกันอันขอเหมารวมเป็นปีเลยเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีเนี่ยส่งผลอย่างชัดเจนสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองกับคู่ของคุณอาจจะมีภารกิจหน้าที่ที่แบ่งกันไปคุณพ่อก็มีภารกิจของคุณพ่อคุณภรรยาก็มีภารกิจของคุณภรรยาก็ทำภารกิจของตัวเองหน้าที่ของตัวเองตามสภาวะเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันดีซะเหลือเกินทำให้ครอบครัวเนี่ยเริ่มหันหน้าเข้าหากันแต่เป็นหันหน้าแบบ
อือฮึ
ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแยกเขี้ยวใส่กันกูก็ทำมาหากินมึงก็ทำมาหากินแล้วก็แบบโมโหใส่กันแบบนี้นะคะแต่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าชาวราศีมิถุนหลังจากนี้สภาวะสภาพในครอบครัวสภาพเหมือนท่านพศเลย
อืม
สภาพในครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นภาวะครอบครัวที่ดีขึ้นเพราะว่าทั้งสามีและภรรยาหรือคนที่เป็นแฟนกันกำลังจะร่วม ร่วมใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยจะหันหน้าเข้ามาหากันแต่เป็นหันหน้าแบบยิ้มให้กันปรับความเข้าใจกัน มากขึ้น แต่ถ้าคุณหันหน้าไปแล้วสามีของคุณยังแยกเขี้ยวใส่อยู่เลยทำไมโหราวิวัฒน์บอกว่าสามีจะดีขึ้นแล้วไม่ดีอันนั้นอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้เพราะอย่างที่แอนบอกไปอารมณ์ของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้เขาอาจจะ ผีเข้าผีออกหน่อย แต่เชื่อเถอะว่ามันจะดีขึ้นนะคะหรือเอาคลิปนี้ไปให้กับสามีและภรรยาที่ชาวราศีมิถุนดูว่าเฮ้ยเราต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วนะเพราะว่าครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญนะคะหันหน้าเข้ามาหากันเถอะแล้วก็สร้างบรรยากาศดีๆให้กันแล้วก็ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยจะได้ส่งผลในทุกๆเรื่องและเป็นส่งผลดีกับคุณด้วยค่ะหันหน้าเข้าหากันแล้วเฮงเพราะว่า คุณน่ะจะได้รับงานใหญ่ไม่มีใครให้กำลังใจเราได้ดีเท่ากับคนในครอบครัวหรอก
อืม
เนาะ
ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่มี คู่เป็นชาวมิถุนเนี่ย ถ้าดูคลิปเราอยู่เนี่ย
อืม
กำลังนั่งยิ้มมุมปาก ทีของกูละมึงอะไรเงี้ย มันจะอารมณ์แบบนั้นนะฮะ
<laughs>
<laughs>
ไปที่สุขภาพของชาวราศีมิถุนค่ะ
ชาวราศีมิถุนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ เรื่องเรื่องเรื่องภูมิแพ้ต่างๆ เรื่องภูมิแพ้เรื่องข้อเรื่องเอ็นอะไรพวกนี้ต้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อืม อืม
เพราะว่ามีโอกาสที่จะ บาดเจ็บได้ง่ายๆ บางทีไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลย นอนอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆข้อพลิกข้อแพลงคราวนี้
อืม
แต่ไม่ได้เป็นเบาเลยถ้าเป็นแล้วเป็นหนักหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยบางทีนั่งอยู่เฉยๆลุกขึ้นมาเอ้าเท้าแพลง กลายเป็นรักษายืดยาวต้องต้องระมัดระวังครับเป็นเหตุหนึ่งที่จะต้องทำให้เราเสียเงินเสียทองได้เหมือนกันอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุแบบไม่ตั้งใจอุบัติเหตุจากความประมาท นะต้องออกกำลังกายบ้างออกกำลังกายดูแลสุขภาพบ้าง
อ่ะ
ดาวอังคารของชาวราศีมิถุนเนี่ยเดินอยู่ในตำแหน่งพินทุบาท
อืม
กระดูกเส้นเอ็นดาวดาวเสาร์อยู่ในเรือนมรณะกระดูกเส้นเอ็นทุกๆส่วนในร่างกายมีโอกาสที่จะ
ชัดเจน
เกิดปัญหาได้หมด เพราะว่าอังคารกับเสาร์ทำมุมกากบาทกันอยู่เนี่ย ถ้าหากโหมหนักหน่วงเข้าไปก็อาจจะ
ใช่
เจ็บหักอักเสบได้
อืม แอนแล้วก็อาจารย์จมื่น ขอฝากติดตามเพจโหราวิวัฒน์ ช่อง YouTube โหราวิวัฒน์ ถ้าต้องการติดต่อพูดคุยหรือว่าตรวจดวงชะตาที่เป็นส่วนตัวก็สามารถที่จะทักไปได้เลยค่ะในไลน์แอด
อืม โอเคก็อวยพรนะครับขออวยพรนะครับให้กับชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จกับงานใหญ่ๆที่จะเข้ามานะครับขอให้ท่านเดินทางไปที่ไหนก็ตามไปเจอโชคเจอลาภเจอ
อืม
connection เจอคนที่ดีเจองานเจอโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาปะทะเข้ามาชนนะครับขอให้ชาวมิถุนเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากๆถึงมากที่สุดครับ
อืม ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ สภาวะในครอบครัว ความเป็นครอบครัวกลับมาดีขึ้นนะคะ ขอให้กำลังใจหลักของคุณเนี่ย เป็นกำลังใจจากคนในครอบครัวของคุณ แล้วก็ให้ได้รับโชคได้รับความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็จะเป็นคลิปดวงรายเดือนนะครับของเดือนธันวาคมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจารย์จมื่น
อาจารย์เบญจาค่ะ
ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ